สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย นี่กันเรา กำลังจะเดินทางไปทำงานครับ สาย สายขนาดนี้แล้วเนี่ย งานอันนี้หรอกงานเขาเองเนี่ย มีผู้ใดมา มีเจ้านายเขาหรอก ทำได้ก็ได้แล้วเนาะ โอ้ คุยกันก่อนเขา ในฐานะที่เป็น เอฟ ซี ก็ลุงป้ามานาน สามจะเข้าร่วมสี่ปีแล้ว จะต่อสู้ไปเสร็จสับเรียบร้อยกันหมดแล้วสี่ปีกว่าไปแล้ว พวกนักวิจารณ์วิเคราะห์ทั้งหลายที่วิเคราะห์วิจารณ์อันนั้นลุง เหมือนกับคนบ่มีความรู้ มีความ ความเรียนเรียนมาสูงแต่ว่าเวลาให้การให้อันเวลาวิเคราะห์ วิเคราะห์มันก็วิเคราะห์ชักนำ ปูทางไว้ก่อนอย่างนี้ ชี้ชี้นำก่อนเลยชี้นำ การวิเคราะห์ ชี้นำว่าให้ ว่าลุงมันผิดอย่างนั้นอย่างนี้ให้ให้คนเกลียดชังอีกว่า มันจะแตกแยกมันจะแตกแยกกันอยู่แล้วล่ะ สองกลุ่ม บาทนี่ ถ้าว่าวิเคราะห์แบบนี้ <laughs> พูดแล้วมันจะ ยืดเยื้อไปนานพูดแล้วจนจนหมด แล้วสามศาลเนี่ยมันก็ยังสิแล้วอยู่บ่ พอลุงชนะมาภายในก็ต้อง ต้องอุทธรณ์อีกต้องอีกว่า เขียน โอ้ คนมีน้อยนะ ก็รู้ บางคนก็หูเต็มตาเต็มอันโอ้ย เต็มอกอยู่ว่าอันนี้เขาก็วิเคราะห์ไป ในทางที่ว่า อยากให้เขาติดคุก อยากให้เขาเสียเครดิตหรือว่าอย่างไรก็ยังว่า การดอก ดอก อันดอกทั้งหลาย ที่ออกมาวิจมวิจารณ์เนี่ยนะ ดอกปักม้อมเนี่ยนะดอกแบบนี้นะ ชอบ ดูถูก ดูถูกเหยียดหยามคนอื่น นี่เขาเป็นชาวบ้านนั่นวะ คนเป็นคนหูกฎหมายแทนที่จะ ช่วยกันว่ามันมันจริงบ่เขาได้ทำจริงบ่อย่างพวกนี้นะ วิเคราะห์แบบให้เฮ้อ วิเคราะห์แบบ นี่แหละมันโดนแน่ๆโดนแน่ๆ แต่ก็ยังดีรูดไปแล้วล่ะสองแปดแปดบ่มีหรอกสองแปดแปด พูดก็อดีตนี่แหละเขาทำให้เขาแต่แรก โอ้ผู้เป็นพ่อนะ ผู้เป็นพ่อ แม่ ก็ยังว่าเขาบ่ได้ฮักลูกเขยเนาะ เหมือนกับเขาไม่เป็นลูกเขยต่างถิ่นนี่แหละ ไปแรกๆมัน มันบ่ได้หอบเงินล้านเงิน ผมเงินถังไปให้เขานะ พ่อแม่ก็พ่อแม่เขาก็บ่ใครพอใจปานใด ถ้าเขาโพสต์ต่างถิ่นแล้ว มีเงินไปแต่งไปจ้องนั่นเว้ย แทบจะดงดาพูดแล้ว พวกผู้นิสัยอยู่ พอตาลูกเขยไปเฒ่า ถ้าลูกเขยบ่รวยจริงนั่น มีการสิมาเนี่ยหักหรอก เพราะเขาบ่ชอบ เรื่องของเรื่องนั้นเขาบ่ชอบลูกเขย มันก็ได้เป็นเป็นถึงทุกวันนี้ เขาแกบอกอะแกฮู้ ว่าคนร้ายอยู่ไหน เป็นยังบ่บอกแต่ให้ตั้งแต่แรก หรือว่าตำรวจบ่สนใจ ตำรวจการนี่ อีกฝ่ายหนึ่งพิรุธเยอะแยะ บ่บ่เอา จ้องก็แต่ฝ่ายเดียวนั่นแหละ เออก็แปลกเนาะ คือว่ามันนั่นได้ค่าค้าขาย มีผลประโยชน์นำกัน มันถึงจะ ล่มอยู่ฝ่ายเดียวนี่ยัง ขนาด อย่างที่ว่าพยาน คนบ้านบ้าน ก็สูงเลย ดอน ตะตะดอนตะดอนตะดอนอะไร นะ ประจำอันนี้ ก็ติดตามตั้งแต่ปีพูดเลยเด้อตั้งแต่ปีอัน หกสามวันที่สิบเอ็ดที่ว่าน้องหาย น้องหาย ออกข่าวมา นั่นเลยตั้งแต่วันนั้นเลย จนมาฮอดวันถึงเดี๋ยวนี้ หลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันเป็นอันนั้นมันก็บ่มีเพียงแต่ว่า ตำรวจนั่นเดา ตำรวจก็เดาคือกันนั่นแหละตำรวจน่ะ เดาได้สุ่มสี่สุ่มห้า พี่น้องมาถึงที่ทำงานแหละนั่น บ้านหมอนั่นก็ ทางใดล่ะ อ่าอันนี้ก็ น้องเนกันน้องเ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 น สาวคนไหน สนใจแล้วบ่นาง ไปขึ้นรถ <laughs> เอาดูข้าวยัง
ยังเลย
ต่อวันนี้ป่ะ
ไม่แน่ใจ
เหรอ
ก็ไม่แน่ใจ
เขาเล่นน้ำอ่ะนะ น้ำเป็นยังไงใส่ไหม
ยังไม่ได้ดูเลย
อ้าว ดาดีดาดา โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ออกไปดูทะเลละอันนี้นะ มาถึงที่ทำงานแล้วพี่น้อง เลยไม่เคยหลับไหล ไม่เคยหลับไหล มาเลย โทษหลายๆ <laughs> เปิดโอ้ยเปิดวิดีโอไว้ดูนี่อ่า อากาศก็เย็นๆนะพี่น้อง เป็นนั่น ที่เขาว่าอย่างเรื่องนี้ผมคุยเลย พูดเรื่องคดีลุงเนาะ มันมีฝ่ายโจทก์นี่ ฝ่ายโจทก์เนี่ยมีพิรุธมีพิรุธหลาย หลาย แต่ตำรวจ ตำรวจมันบ่เอานะ อย่างกับที่ว่าเขาอันพยาน เจอพ่อน้องอยู่อยู่บนถนนนั่น เก้าโมง เพื่อจะไปไถนาให้ยายอุ่น แต่ต้น เก้าโมง อ่าแล้วก็ไอ้ ไอ้นกฮูก นกเขาแมวนั่นแหละ ว่า เก้าโมง เก้าโมงเท่าไหร่เก้าโมง เก้าโมงสี่สิบบ่ ว่าอัน พ่อน้องผลไม้ มาถามหาน้องว่าซั่น แล้วก็ อันนี้ก็มันก็มีพิรุธเป็นอย่างบ่เอาอัน อีดอนนั่น มามาเป็นพยานนั่นนะ ว่าตอนเก้าโมงนั่น เขา กำลังจะขับขับรถไถไปจะไปไถนา ยังอันนี้ก็เป็นพิรุธเด้ อยู่บนถนนเก้าโมงยังบ่ถึงที่ไถนาเด้จะมุ่งหน้าไปที่ที่ ที่ทำงานของเขาเขาไปไถนาอยู่ แล้วก็ อีกคนนึงก็เห็นนั่น เห็นพ่อน้องไถนาอยู่ อยู่ในนาประมาณเก้าโมงสิบโมงอย่างพวกนี้นะ อืม ไอ้บักลุงหูก็ว่านี่เองบาด ว่า เห็นพ่อเห็นนั่นลุงพลอยู่ในสวนยางนั่น เก้าโมงยี่สิบ บาทนี้ เก้าโมงยี่สิบเนี่ยลุงพลก็วัด จี พี เอส อยู่ เพราะว่าอย่าง เพราะว่าที่ออกจาก จากเขาจากเขาจากที่ไร่ที่จะว่าวัด จี พี เอส เก้าโมงยี่สิบสอง ตรงนี้ก็มีพิรุธเด้ ไอ้นกฮูกมันให้การ เป็นไปได้อย่างไร พี่น้อง ถ้าวิเคราะห์กันอันนี้เนาะ ก็ ตำรวจเจ้าบ่ฮู้ว่าตำรวจวิเคราะห์จังไดนะสำนวน มันก็ไปโค่นรถคือกันเด้อ <laughs> หลักฐานก็บ่ได้ว่าบ่ได้วันเดียวหมดเด้อ บางอันก็เป็นปีอยู่ วันแรกครั้งแรกที่ไปเจอ ที่เห็นในภาพที่ว่าไปเจอศพว่าครั้งแรกนั่น บ่แม่นลุงพลไปเจอคนคนแรก ตาบัตรตาสมบัตินั่นล่ะเพื่อนของลุงนั่นล่ะที่ไปด้วยกันน่ะ ที่คนเจอ แล้วก็เรียกเรียกลุงมา อะไรพวกนี้นะแล้วก็พวก พวกอันนั้นเขา พวกอย่างพวกปอเต็กตึงกับตำรวจบ่ ขึ้นไปขึ้นไปด้วยกันนั่นที่ว่าไป ที่เขาเรียกกันอันนั้นมานะ ก็บ่ได้เห็นว่า มันได้ได้เส้นผมเด้ ตอนนั้น มีแต่ว่าเอา เอาสายสิญจน์นั่นที่มัดแขนน้องเอาออกแล้วไปใส่ถุง เก็บหลักฐานก็ได้ทำนั่นตัว เส้นผมเส้นอย่างพวกนั้นมาไปได้ยังไง เสื้อผ้าน้องก็ตอนแรกบ่เห็นมีหยัง มีแต่กางเกงตากกางเกงแดงตากอยู่นี่ครับ ตรงนี้ก็มีพิรุธเหมือนกัน แล้ววันที่แม่น้องก่อนที่วัน จะได้ไปโพสต์ศพ แม่กับพ่อเขานั่นก็ขึ้นไปบนเขาบ่แม่นบ่ เออ นี่ตำรวจก็บอกเอามาเป็นนั่น อันนั้นนะไปอ้างแต่ว่าเป็นผู้สูญเสีย มึงไปอันนี้ลูกอย่างนั้น จะขึ้นไปอย่างกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆไม่งั้นก็ต้องเอาญาติอยากเอาญาติเอาอย่างไปนำทีละ ไปสองคนผัวเมียว่าซั่นบ่กลัวผีบ่ ที่ก็สงสัยเด้ สงสัยคือกันกลับมาก็ตอนเช้า เพราะ เพราะว่าเพราะที่เขาว่าที่ว่า มีคนมาแจ้งว่าพบรองเท้ารองเท้าลูกนั่นไปยังบ่ขึ้นก็พากันไปเอา ยังบอกว่าขึ้นไปบ่บ่บ่ได้บ่ไหวอย่างนั้น นี่ก็มีพิรุธมีพิรุธตั้งหลายทีนึง แม่นบ่แล้วก็แม่ยายเขานั่นก็ที่ว่า ที่ว่ามันเป็นลมนั่น ที่ว่าโอ้ ไปบ่ไหวแล้วมันเป็นลมไปเจออันนี้มาเจออีกมันสิเป็นลมอีกแสดงว่า คำคำคำพูดของอัน ของแม่ยายเขานั่น นี่ก็มีพิรุธเลย ตำรวจยังบ่วิบ่ไปอันวิเคราะห์บ่ไปนี่ แต่ถ้าจะสงสัยเขาสงสัยครอบครัวผู้สูญเสียแล้ว ถ้าว่าให้สงสัยนี่ถ้าเป็นใจเฮานะ แค่นี้ละครับ ถึงที่ทำงานล่ะ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับผม